ไปกันนะไป สวัสดีค่ะ พบกับช่องคลิปรวมvawnoi Channel อีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไป ดูนะคะ ดูแม่ดูน้ำนะคะ ดูป่านะคะ จากนั้นมาเราจะมาทำกับข้าวกันค่ะ
วันนี้นะคะเราอ่าจะมาดูคลองน้ำนะคะ แต่เราเห็นตรงเนี้ยอ่ามีชาวบ้านปลูกต้นกล้วยไว้นะคะ แล้วก็เหมือนเนี่ยทำปลูกผักปลูกอะไรนะคะน่าอยู่จังเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูทางนี้นะคะ ตรงนี้หญ้าขึ้นเยอะมากเลยค่ะ เราจะมาดูบ่อน้ำกันนะคะ ไม่รู้ว่าจะลงไปได้หรือเปล่านะคะ อันนี้ทางลงบ่อน้ำค่ะ ทางลงบ่อน้ำนะคะ อันนี้หญ้า หญ้าขึ้นรอบขอบอันนี้นะคะ ดู เดี๋ยวเราไปดู โอ้มีเรือเก่าด้วยค่ะ ตรงนี้ แต่ก่อนนี้มันจะมองเห็นนะเนี่ยไม่ได้มานานแล้วเนี่ย อ๋อ ถ้าใครจะเอาเรือมันจะมีเรือ อันนี้อันนี้เรือเหล็กที่เขาใช้น่าจะใช้หาปลาค่ะ คงใช้ไม่ได้แล้วรั่วแล้วค่ะตรงนั้นรั่วแล้ว อืมนี่ไง แม่น้ำนู่นนะคะ ตรงนี้จะเป็นบ่อกว้างมากเลยแต่เราไม่สามารถมองเห็นได้นะคะ ไม่รู้ว่าจะจะไปทางไหนได้อีกอะอยากเห็นน้ำอะค่ะ อืม งั้นเดี๋ยวเรากลับกันก่อนดีกว่านะคะ ไปกันเลยค่ะ
มาเร็ว ไปกันนะไป มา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  มาสิ ไปได้ โอ้โห ที่ไหนได้เขาจะเยี่ยวเอง อ่ะปล่อยก่อนอ่ะได้ยิน สนุกเจ้าดุกดิกเลย มาตัวเดียวเนี่ย ฉี่ฉี่ อันนี้เป็นผู้ชาย อันนี้ลกทางลกแล้วรู้รู้ทางกลับด้วยนะคะเนี่ย เดี๋ยวได้ยินเสียงรบกวนเสียงตามสาย ไปค่ะ อ่าพลิกดูอีกรอบหนึ่งนะคะ พลิกดูอีกรอบหนึ่ง โอเคได้แล้วค่ะ นี่นะคะ ได้แล้วนะคะ เราไปพักไว้เลยค่ะ อ่า พักไว้เลย เหลืองสวยไหมคะ เนี่ย ได้แล้วค่ะได้แล้ว สะเด็ดน้ำมันแล้วค่ะ ตักใส่จานไว้เลย กรอบอะ กรอบเลยอะค่ะ นี่ เดี๋ยวเรานำไปผัดเลยนะคะ เรามาตำพริกกระเทียมกันเลยนะคะ ใช้พริกแห้งกับ พริกสดนะคะ ตำเลยค่ะ อ้าว ตำละเอียดแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ เรามาหั่นหมูกรอบกันเลยค่ะ ขออนุญาตใช้มือก็แล้วกันนะคะ กรอบจริงๆ ได้ยินเสียงไหมคะ อันนี้กะเพราหน้าบ้านนะคะ เดี๋ยวเราเก็บไปนะคะ แล้วเราก็จะไปล้างนะคะ เป็นกะเพราใบเล็กนะคะ หอมค่ะ กะเพราบ้านนะคะ แล้วเราก็นำมาเด็ดอย่างนี้นะคะ นำไปล้างน้ำนะคะ ตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันนะคะ แล้วก็เอาพริกที่ตำไว้ไปผัดนะคะ รอให้มันเดือดก่อน จะกินได้ไหม ต้องไปลองกันค่ะ ใส่พริกไปเลย จะฉุนหน่อยนะคะ ผัดให้หอมๆ แล้วก็ออกเหลืองๆนะคะ อ้าว เหลืองแล้วค่ะ ใช้หมูที่หั่นไว้นะคะ ลงไปเลยค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ ตราเห็ดหอม ผงนัวหรือรสดีเล็กน้อยนะคะ แล้วก็รสดีค่ะ กะปริมาณเอานะคะ คั่วไปก่อนค่ะ ใส่ซอสหอยเล็กน้อย แล้วก็กะเพราลงไปเลยค่ะ คนให้ทั่วนะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำเปล่านะคะ เป็นน้ำดื่มแทนน้ำซุปค่ะ เพราะเราไม่ได้ต้มน้ำซุปนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ นี่จ้าฝีมือของเรานะคะกะเพราหมูกรอบนะคะทำเองค่ะ วันนี้เราจะเอามาราดข้าวนะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาชิมนะคะ แต่อันดับแรกนะคะ อ่า เราว่าอร่อยแล้วนะคะ แต่เราก็เอาน้ำปลามาตั้งไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรารินน้ำสะอาดก่อนเลยค่ะ เผื่อเผ็ดเผื่อเผ็ดนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เนี้ยชิมแค่หน่อยเดียวเอง เทน้ำเปล่าไว้ก่อน อันนี้ไม่ได้มาโฆษณาน้ำนะคะ เรามากินน้ำกันก่อน ชื่นใจค่ะ จะได้ยินเสียงรถรับรบกวนหน่อยนะคะ อันนี้เราราดข้าวมาทานนะคะ เดี๋ยวกินฝีมือของตัวเองนะคะ เมื่อกี้ชิมในกระทะนะคะ อืม กรอบค่ะ กรอบดังกรุบๆเลย อืม อร่อยเยี่ยมค่ะ เดี๋ยวเรามานั่งกินกันเลยนะคะ มันถึงเครื่อง เพราะว่าเรา เราใส่เครื่องเนี่ย อันนี้ไม่ได้แกล้งพูดนะคะ อร่อยจริงๆค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวหั่นเป็นชิ้นเล็กดีกว่า มัน มัน มันใหญ่เกินไปนะคะ เมื่อกี้นี้ เสียงรถ เสียงรถจะดังหน่อยนะคะ มันก็พอดีนะคะ ไม่เผ็ดนะคะ เราจะใส่พริกแห้ง พริกสดด้วย มันก็จะออกรสชาติหอมๆนะคะ หอมพริกแห้งด้วยนะคะ เราอย่าไปคั่วให้มันไหม้นะคะ อร่อยค่ะ บ๊ายบายค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ถ้าอ่าสิ่งไหนที่เราทำผิดพลาดนะคะ ก็ขอให้ติชมเข้ามานะคะ เราจะได้ปรับปรุงแก้ไขในช่องของเรานะคะ ขอบคุณมากค่ะ